เรามาไล่เรียงไทม์ไลน์คดีอดีตผู้กำกับโจ้กันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนถึงวันนี้ย้อนกลับไป 5 สิงหาคมครับตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ได้จับผู้ต้องหาที่เป็นแฟนกันเนี่ยพร้อมกับยาเสพติด 100,000 เม็ด หลังจากนั้นมีข่าวออกมาว่าตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยเรียกเงินจากผู้ต้องหา2 ล้าน ผู้ต้องหายอมจ่าย1 ล้านแต่ตำรวจบอกจะเอา2 ล้าน หลังจากนั้นอดีตผู้กำกับโจ้ก็ได้เอาถุงดำมาคลุมหัวผู้ต้องหาชาย แล้วก็ทำร้ายร่างกายสุดท้าย เสียชีวิต วันที่ 6 สิงหาคมครับผลชันสูตรที่ออกโดยโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ระบุว่าผู้ตายเสียชีวิตจากพิษสารแอมเฟตามีน เนี่ยในวงกลมสีชมพู จากนั้นชุดจับกุมที่เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยส่งเรื่องร้องเรียนส่งคลิปไปที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ก่อน 22 สิงหาคม เหตุการณ์ผ่านไปประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะฮะ ประมาณ2 อาทิตย์นะครับทนายเดชาก็ได้โพสต์แล้วก็ไลฟ์ Facebook ผ่านเพจทนายคลายทุกข์บอกว่ามีตำรวจร้องเรียนมาถึงเรื่องดังกล่าว ทำให้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบเรื่องแล้วก็สั่งการให้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง คุณผู้ชมจะสังเกตว่าไทม์ไลน์ตรงนี้มันห่างจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย นานพอสมควรนะฮะ17 วันนะครับ17 วันนะครับ จนมีคำสั่งย้ายผู้กำกับโจ้พูดง่ายเด้งฮะ เด้งให้ไปอยู่อีกที่หนึ่งไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการตรวจสอบข้อเท็จจริง ปรากฏ วันที่ 23 สิงหาคมนั่นคือวันที่มีคนเห็นอดีตผู้กำกับโจ้มาเซ็นชื่อทำงานเป็นวันสุดท้าย คือ 23 สิงหาคมนะฮะ พอ 24 สิงหาคมทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ได้โพสต์คลิปผ่าน Facebook เป็นวินาทีที่ อดีตผู้กำกับโจ้ตอนนั้นยังเป็นผู้กำกับอยู่เนี่ยใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาจนสลบไปแล้วก็เอาน้ำมาราด แล้วก็มีลูกน้องของผู้กำกับโจ้เนี่ยคอยปั๊มหัวใจ แต่สุดท้าย เสียชีวิตฮะ ทำให้เรื่องนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ผบ.ตร.ตรวจสอบข้อเท็จจริง และต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตาย ขณะที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์ผบ.ตร.ก็ลงนามให้ผู้กำกับโจ้นั้นออกจากราชการเอาไว้ก่อน หลังจากนั้น 25 สิงหาคมครับศาลจังหวัดนครสวรรค์อนุมัติหมายจับผู้กำกับโจ้กับพวกรวม7คน ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ผู้อื่นเสียหายร่วมกันข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใดและร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย ตอนแรกชุดสืบของภูธรภาค 6 เนี่ยคุมตัวตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้ว4 นาย 4 นายนะฮะ แล้วก็จับได้อีก1คนขณะที่กำลังจะหลบหนีอีก1นายรวมเป็น5นาย หลังจากนั้นในวันเดียวกันก็คือ25สิงหาคมผบ.ตร.ก็ตั้ง3ทีมชุดติดตามจับกุมเลยนะฮะ มีถึง3ทีมครับขณะที่ตามจังหวัดที่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านก็สั่งให้ตรวจเข้มเลย นะตรวจสอบเลยตามเส้นทางธรรมชาติต่างๆ26สิงหาคมผบ.ตร.ก็ออกมาแถลงการจับกุม ผู้กำกับโจ้ การแถลงข่าวผมเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆเมื่อวานนี้รีแคปให้ฟังอีกรอบแล้วกันนะฮะ โฟนอินครับ แหมวิธีการโฟนอินคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะเนี่ยเดี๋ยวเราค้างภาพนี้ไว้ก่อนนะฮะคือ วิธีการโฟนอินเนี่ยในยุค 2021 ในยุค 5G ในยุคที่ work from home ในยุคที่เรียนออนไลน์ในยุคที่ทุกคนใช้ Zoom Google Meet ในยุคที่ทุกคนวิดีโอคอลกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชันมากมายหลายอย่าง แต่ว่าการแถลงข่าวครั้งใหญ่ ของผบ.ตร.โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะคือเปิดลำโพงจากโทรศัพท์แล้วก็เอาไมค์จ่อตอนแรกไม่ใช่ไมค์ของผบ.ตร.ด้วยนะฮะไมค์แยกอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วเสียงก็สะท้อนกล้องไปกล้องมา สุดท้ายก็เลยต้องมาทำแบบนี้แล้วก็ให้ตำรวจผู้หญิงท่านนี้เนี่ยมาคุกเข่าแล้วก็ถือโอ้โหหลายคนก็ วิพากษ์วิจารณ์ไปว่านี่มันยุคไหนแล้วนะฮะทำไมเรายังมีวิธีการแบบนี้แล้วภาพนี้ก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศเผลอๆเนี่ยถูกส่งไปต่างประเทศด้วย นะครับอ้าวทีนี้กลับมาเรื่องของการโฟนอินเนี่ยทางผบ.ตร.ก็เน้นย้ำนะครับว่าไม่ได้มีนโยบายที่จะนำตัวผู้ต้องหามาร่วมแถลงข่าวและตอบคำถามกับสื่อมวลชน แล้วก่อนที่จะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนให้สัมภาษณ์เนี่ยนะฮะ ก็ได้เตือนทางผู้กำกับโจ้ว่าสิ่งที่คุณจะพูดเนี่ยมันจะเป็นหลักฐานใช้ในชั้นศาลนะ ผู้กำกับโจ้เต็มใจยินดีที่จะตอบใช่ไหมนะครับก็โอเคก็ตอบนะครับทีนี้ระหว่างการตอบคำถามสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ ผู้กำกับโจ้ก็เล่าทุกอย่างออกมาเป็นฉากๆนะครับเริ่มตั้งแต่ว่าลูกน้องแจ้งว่ามีเคสจับกุมผู้ต้องหาเจอยาเสพติดจำนวนมากเป็นเคสใหญ่ปกติเนี่ยไม่ได้ไปทำเองนะ แต่เคสนี้ ต้องไปทำเองเพราะว่าเป็นเคสใหญ่แล้วผู้ต้องหาเนี่ยไม่ยอมพูด ก็เลยต้องไปเค้นสอบนะต้องไปเค้นสอบ ด้วยตัวเอง ส่วนเรื่องรีดไถเงิน1ล้านบาท2ล้านบาทที่มีข่าวออกมาจริงไหมนะผู้กำกับโจ้ก็บอกว่าไม่จริงนะครับตลอดระยะเวลาที่ทำอาชีพนี้มารับราชการมาเนี่ยไม่เคยเลยนะครับไม่เคยเลย นะไม่เคยที่จะมามีผลประโยชน์หรือว่าทุจริตเรื่องเงินนะครับส่วนประเด็นที่ นักข่าวก็ถามว่าแล้วทำไมถึงไปแจ้งแพทย์ว่าผู้ตายเนี่ยเสพยาเกินขนาดนะครับผู้กำกับโจ้ก็บอกว่าคือได้ข้อมูลมาจากแฟนผู้ตายนะว่าผู้ตายเนี่ยเสพยาหนักเสพยาจริงก็เลยแจ้งไปแบบนั้น บางช่วงบางตอนผู้กำกับโจ้พูดว่าผมยอมรับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่ทำไปเพราะต้องการเอาข้อมูลเพื่อทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับโอ้โห คำพูดของคนที่เพิ่งทำคนคนหนึ่งตายทำไมมันดูเหมือนว่า แหมมันดูพลิกสถานการณ์ดูน่าสงสารดูให้เห็นอกเห็นใจ ว่าที่ทำไปเนี่ย เพื่อจะมาทำลายยาเสพติดที่มันทำลายชีวิตพี่น้องอีกครั้งนะ คือทำไปไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการรีดไถเงินไม่ได้เกี่ยวกับผลประโยชน์ส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่เกินเหตุ ประโยคนี้คนแชร์เยอะมากแล้วคนก็ น่าจะหน้านิ้วคิ้วขมวดไม่ต่างจากผมเท่าไหร่นะครับว่า มันยังไงกันล่ะครับเนี่ยนะฮะ ทีนี้ทางอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยก็ได้ขอโทษนะครับทั้งครอบครัวผู้เสียชีวิตองค์กรตำรวจผบ.ตร.แล้วก็เพื่อนตำรวจด้วยกัน อีกหนึ่งประเด็นที่นักข่าวถามก็คือเรื่องของการตบทรัพย์ นะฮะว่ามีการตบทรัพย์จากทนายคนไหนไหมนะครับผู้กำกับโจ้ก็บอกว่าไม่มีนะครับยืนยันว่าไม่มีแล้วก็เรื่องของพ่อผู้ตายล่ะ ที่ทำไมถึงออกมาให้สัมภาษณ์แบบนั้นมีข่าวว่าพ่อผู้ตายนี่โอ้บอกผู้กำกับเป็นคนดีลูกเนี่ยเสียชีวิตเพราะเสพยาเองเกี่ยวกับโรคประจำตัวเองไม่ได้เป็นไปตามข่าวก่อนหน้านี้แต่อย่างใด ทางผู้กำกับโจ้ก็บอกว่าไม่ได้มีการให้เงินพ่อผู้ตายจำนวน5ล้านนะครับแต่ว่าให้เงินช่วยค่าทำศพ 30,000 บาทเท่านั้น นักข่าวก็ถามต่อว่าผู้กำกับถ้าผู้กำกับบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเนี่ย คือที่ทำไปเพราะต้องการทำงานเป็นผลที่อยากจะให้งานมันออกมาจริงๆเพราะว่าอยากรู้ว่ายาเสพติดอยู่ไหน คือบางช่วงบางตอนในคลิปเนี่ยเราก็จะยินนะฮะว่าเหมือนถามว่า ถามถึงหาของอ่ะถามหาของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือนักข่าวก็เลยถามว่าแล้วทำไมต้องเอาถุงไปคลุมหัวเขาตั้ง6ใบฮะ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะผู้กำกับโจ้บอกว่าคือทำไปเพราะไม่ต้องการให้ผู้ต้องหาเห็นหน้าตัวเอง ไม่ต้องการให้ผู้ต้องหาเนี่ยเห็นหน้าเจ้าหน้าที่ โอ้โหก็ ดูแล้ว คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะฮะ ส่วนกรณีที่สาดน้ำใส่ผู้ต้องหาเนี่ยเพราะตอนนั้นคิดว่าผู้ต้องหาแกล้งตายก็เลยพยายามสาดน้ำให้ฟื้นขึ้นมา เนี่ย ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดผู้กำกับโจ้บอกว่าคือ ตอนนั้นเนี่ยที่สั่งถอดเพราะว่าตกใจช็อกนะครับไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนอายุน้อยประสบการณ์น้อยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยร้อนรนนะครับแล้วก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยถอดกล้องวงจรปิดออกนะครับนักข่าวท่านหนึ่งก็แย้งขึ้นมาว่าเอ๊ะท่านเป็นถึงผู้บังคับบัญชาเลยนะ ท่านเนี่ย จะบอกว่าประสบการณ์น้อยเหรอไม่รู้จะทำยังไงจริงเหรอมันจะฟังไม่ขึ้นหรือเปล่า ทางผู้กำกับโจ้นะฮะก็ได้ตอบนักข่าวนะว่า คือมันมีกล้องบางตัวเสียอยู่แล้ว เคยสั่งให้เปลี่ยนนานแล้วแต่ไม่เปลี่ยนสักที เลยสั่งให้ถอดออกเลย จากนั้นนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะผู้กำกับไม่รู้เหรอว่าในห้องเนี่ยมันมีวงจรปิดเนี่ย ผู้กำกับโจ้บอกว่าไม่รู้ฮะ ว่าในห้องนั้นเนี่ย มีวงจรปิดคืออธิบายคุณผู้ชมแบบนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะว่า ห้องที่เขาไปเอาถุงคลุมหัวผู้ต้องหาเนี่ย คือมันเป็นห้องที่เอาไว้สอบสวนเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะนะคือหลายๆโรงพักเนี่ยมันก็ไม่ได้มีหรอกฮะไอ้ห้องลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยก็สอบสวนกันที่โรงพักตามปกตินี่แหละนะฮะ แล้วมันก็มีข่าวบอกว่าคือผู้กำกับโจ้เนี่ยก็ปกติก็จะใช้ห้องนี้นี่แหละในการสอบสวนผู้ต้องหาคดียาเสพติด คนก็เลยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะว่าผู้กำกับโจ้จะไม่รู้จริงๆเหรอว่าในห้องนั้นเนี่ยมันมีวงจรปิดนะ คือเราเนี่ยเวลาเราไปทำงานผมยกตัวอย่างตัวผมเองอ่ะเวลาผมไปทำงานเนี่ย ผมยังจำได้เลยว่าตรงไหนส่วนไหนของสตูดิโอของตึกมีวงจรปิดลิฟต์มีวงจรปิดไหม แล้วผู้กำกับไม่ได้เพิ่งย้ายไปเดือน2เดือนนะฮะ ไม่รู้จริงๆหรอนะครับจากนั้นเนี่ย พอนักข่าวถามต่อว่าทำไมจึงมีตำรวจชั้นผู้น้อยนำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอมาเผยแพร่ต่อสาธารณชน โอ้โหจังหวะนี้ฮะ รองผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ตัดบทครับ โอ้กร่อยทั้งประเทศฮะ คือตัดบทเฉยเลย กำลังฟังเพลินๆเมื่อกี้ทนายตั้มบอกกำลังฟังเพลินๆ ผมก็กำลังฟังเลยกำลังโอ้โหอยากรู้เลยอ่ะ พอมันเริ่มจี้พอมันเริ่มลึกในดีเทลแล้วตัดบทฮะ โดยให้เหตุผลว่าเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีแล้วก็บอกว่าที่ถามมาเดี๋ยวก็มากเกินพอแล้วนะครับ โอ้กล่อยเลยหลังจากนั้นท่านก็ได้พูดต่อนะครับบอกว่าโอเคผบ.ตร.ยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทำงานอย่างตรงไปตรงมาเบื้องต้นเมื่อคืนนี้ก็จะพาตัวกลับไปที่สภ.เมืองนครสวรรค์ก่อน หลังจากนั้นประมาณ ตีหนึ่ง ครับผู้กำกับโจ้นะครับพร้อมกับร้อยตำรวจโทธรณินนะครับก็ถูกคุมตัวไปถึงที่สภ.เมืองนครสวรรค์ นะครับอย่างร้อยตำรวจโทธรณินหรือว่าหมวดต้องเนี่ยก็ได้พูดกับสื่อมวลชนนะฮะบอกว่าผมมามอบตัวขอความเป็นธรรมให้กับผมด้วย นี่ฮะ ส่วนอดีตผู้กำกับโจ้นะครับก็เดินทางด้วยรถตู้จากกองปราบไปถึงที่สภ.เมืองนครสวรรค์ช่วงเวลาประมาณ ตีหนึ่งครึ่ง อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ สวมเสื้อยืดสีเขียวสวมหมวก คุณผู้ชม ภาพนี้ จังหวะนี้เมื่อคืนนี้เนี่ย มันเป็นจังหวะที่นักข่าวของ The Standard ตากล้องของ The Standard ถ่ายไว้ได้พอดีแล้วคนแชร์ว่อนโลกออนไลน์เลยฮะ นี่ทำไมตำรวจต้องไปตะเบะใส่ผู้ต้องหา คืออาจจะด้วยความเคยชินหรือเปล่าอันนี้ผมพยายามมองหลายๆมุมนะครับว่าอาจจะด้วยความเคยชินไหม นะว่า ก็เคยเป็นลูกน้องของผู้กำกับโจ้มาก่อนนะผู้กำกับโจ้ไม่รู้พูดอะไรแล้วฮะคือนักข่าวก็ถ่ายมาได้เท่านี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ให้เข้าไปข้างในอยู่แล้วนะครับ ด้วยความเคยชินไหมหรือว่าด้วยอะไรแต่พอภาพมันออกมาแบบนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าคือผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นอดีตไปแล้ว นะเป็นอดีตผู้กำกับโจ้ไปแล้วตอนนี้เป็นผู้ต้องหาถูกแจ้งความดำเนินคดีและเป็นข้อหาที่รุนแรง ทำคนตาย ทำไมตำรวจถึงต้องไปตะเบะหรือทำความเคารพอีก เนี่ยนะฮะ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันมีอีกหนึ่งประโยคนะครับที่นักข่าวของสำนักข่าวเนี่ยยื่นไมค์ถามผู้กำกับโจ้จังหวะที่ลงมาจากรถแล้วเดินเข้าไปในตัวสภ.เมืองนครสวรรค์ นะ สื่อมวลชนเนี่ยถามว่า ทำไมถึงเข้ามอบตัว นะครับและคิดว่าจะบริสุทธิ์ ในเชิงคดีไหม ผู้กำกับโจ้ยืนยันว่าผมมีเจตนาทำงานไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใครและยืนยันว่าสิ่งที่แถลงไปคือความจริง ส่วนประโยคที่พีคที่สุดจังหวะที่ผู้กำกับโจ้เดินเข้าไปแล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่าหันมาตอบ มีนักข่าวเนี่ยตะโกนถามว่า พี่โจ้ อยากบอกอะไรกับคนปล่อยคลิปไหม อดีตผู้กำกับโจ้หันมาบอกว่าไม่เป็นไร ผมขออโหสิกรรมให้ครับโอ้โหประโยคนี้ฮะ หน้านิ้วคิ้วขมวดอีกรอบเลยฮะ อโหสิกรรมอะไรฮะ อโหสิกรรมเนี่ยมันต้องใช้กับ คนที่เขาทำผิดใช่ไหมฮะมีคนทำผิดต่อเรา เราก็เลยโอเคไม่เป็นไรอโหสิกรรมให้นะไม่เป็นไร ลืมๆกันไปปล่อยๆกันไป ถ้าผู้กำกับโจ้พูดแบบนี้แปลว่าคนที่ปล่อยคลิปเขาทำผิดใช่ไหมฮะ ถึงได้บอกว่าไม่เป็นไร อโหสิกรรมให้ ล่าสุดครับศาลจังหวัดนครสวรรค์ครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ครับได้ยื่นคำร้องขอฝากขังครั้งแรกพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือว่าอดีตผู้กำกับโจ้ ตกเป็นจำเลยในความผิดอะไรบ้างครับมาดูกันครับ ฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย ร่วมกันตั้งแต่5คนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจหรือผู้อื่นหรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมสิ่งนั้น เป็นการฝากขังผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และในชั้นสอบสวนแน่นอนครับผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นครับนะต้องสอบอีก10ปาก รอผลการตรวจสอบประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหาจึงขออนุญาตฝากขังนะครับมีกำหนด12วันอันนี้คือผู้กำกับโจ้และพวกนะครับตั้งแต่27สิงหาคมจนถึง7กันยายนนี้และขีดเส้นใต้ครับขอคัดค้านการประกัน เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญมีอัตราโทษสูงประกอบกับผู้ต้องหาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำผิดเสียเอง ถ้าปล่อยตัวชั่วคราวไปเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ทั้งนี้ครับประสงค์จะดำเนินการยื่นคำร้องฝากขัง ขอให้ศาล สอบถามผู้ต้องหาหรือไต่สวนพยานหลักฐานในการออกหมายขัง ศาลพิจารณาแล้วครับ อนุญาตให้ฝากขัง เพราะฉะนั้นคุมตัวทั้งหมดเข้าเรือนจำต่อไป